ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแนนก็จะมา แกะกล่องแล้วกัน เพราะว่าอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่แนนเพิ่งได้มา All in One Color ค่ะ นี่มันเป็นของยี่ห้อ clinique ก็ได้รับ อภินันทนาการมานั่นเองนะคะ ภายในแพคเกจจิ้งก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหน้าสีมันจะเงาหน่อยอะขออนุญาตปิด โอเค แล้วก็มีสัญลักษณ์ค่ะ แล้วก็เปิดเข้าไปฝั่งที่แนนเอามือปิดอยู่นะคะ ก็เป็นกระจก แล้วก็จะเป็นแผง แบบนี้ มีแผงใสๆ ใส่แปรงค่ะ แปรง นี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นลิปสติก เพราะว่าใน palette เขามีลิปสติก แนนขอกลับหัวแล้วกันเนาะ เอางี้แล้วกัน โอ๊ย ไม่ถนัด นะคะ นี่ แล้วด้านล่างก็จะเป็นแป้ง อันนี้ขอเอาแปรงออกก่อน นี่เป็นแปรงปัดแก้มค่ะ A little แปรง แล้วก็มีพัฟ อยู่ เพราะว่า อันนี้น่าจะเป็นรองพื้น ยังไม่เคยใช้เลย นอกจากสี ลิปสติก สีนี้ นะอันนี้น่าเป็นที่ปัดแก้ม มันไม่ค่อยติดอะแนนว่าไม่ค่อยโอเค ส่วน สีนะคะ อันนี้ก็เป็น น้ำตาลอ่อน นี้เนื้อ เห็นไหมอ่ะ อันนี้น้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้ออกส้มๆหน่อย เดี๋ยวป้ายให้ดู นี้สีเนื้อ โอ้ น้ำตาลสวย แล้วก็ นี่ เห็นปะ มันโดนแสงปะ มันเป็นสีอ่อน แล้วก็สี เนื้อ สีน้ำตาลเข้ม แล้วก็สีส้ม สอง แนนว่าสองอันเนี้ย work สองอันหลัง เพราะสองอันนี้มันไม่ค่อยติดอ่ะ อันนี้ก็พอเป็นไฮไลท์หัวตาได้อยู่ ต่อไปนะคะ ลิปสติก นี้ ไม่เคยใช้เลยอ่ะ เดี๋ยวป้ายให้ดู เพราะว่ามัน เวลาแนนเก็บ ของอะแบบ ในกระเป๋า เครื่องสำอางอะ มันจะอยู่ ใต้ล่างเลยไง แนนก็เลยไม่ได้ยุ่งกับ มันเลย แล้วทำไมทุกคนต้องเสียเวลานั่งดูด้วยว่าแบบ แนนจะ ทำอะไร มีสีหนึ่งสวย ลุงนี้แนนทำก่อน คลิปดีกว่า อ่ะ ทุกคน ถ้าเหมาะกับแนนนะ แนนชอบแดงอันนี้กับอันกลาง นี่สวย สีแดง ก็เป็นแดงเลย แดง แดงอันนี้ เห็นปะ มันแบบ นี่เป็นแดงอันนี้ แล้วก็สีชมพูที่แนนชอบรู้สึกจะน่าจะอันนี้ ก็โอเคนะ พูดถึงว่ามันก็สามารถมาแมทชิ่งกับ ไอ้สองสีนี้ได้ไง ไอ้อันแดงกับอันนี้ ก็อันนี้นะคะ ก็คือเป็นการรีวิวของครั้งแรกเนาะ ก็ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่เคยมีเครื่องสำอางที่ราคาแพงขนาดนี้ แล้วก็แนนเห็นว่าในเน็ตขายประมาณ 1,900 มั้ง เว็บ แนนดูใน Facebook เว็บแอป Perfume หรือไงเนี่ย ถ้าจำชื่อผิดขอโทษด้วยค่ะ คือมันขายอยู่ 1,900 บวกบวก 950 หรือไงเนี่ย ต้องเสียค่าส่งอีก 30 หรือ 50 บาทไม่รู้ ก็ แต่อันเนี้ย ป้าแนนไปซื้อมา น่าจะ duty free มั้ง 1,500 บาท ก็ เดี๋ยวมีอีกอันนึงป้าให้มาเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันค่ะ บ๊ายบาย อ๋อ ก่อนไปก็ต้องบอกว่า Merry Christmas ทุกๆคนนะคะ ก็ชอบมาก อากาศหนาวหนึ่งละ สองก็คือ มันทุกๆอย่างมองไปรอบตัวก็มีไฟมีอะไรแบบนี้ ก็ อยากให้ทุกๆคนมีความสุขใน เทศกาล แห่งความสุข แบบนี้นะคะ ก็ยังไงลาไปก่อนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวแนนมาอัดให้ดูกันค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ